ถ่ายทำไม
กินเนี่ย กินก่อน
เธอถ่ายทำไม
เอ้าใช่ให้แล้วนะ
ไม่ต้องถ่าย
ไปยัง
บ่งาม อ่าเบ็ดหิวแล้ว ถ่ายไหมเนี่ย อืมอืม
อืม ชื่ออมนั่นเลยนะ เปลี่ยนทางนะ ไอ้
ก็ไม่ต้องคาย
ครับบ่
เพชร แต่ละแสบอยู่ โอ้ยโอ๊ะ
กิน
มันกินไม่อร่อยทื่อมันถ่ายนะ
เป็น
มันก็เขินกล้องอยากอาย
อะไรฮะ
อยากอายมะ กุ้งแห้งกับมันมาก
กินอาบัก
ถ้าเด็กเขาลาซาด้าเบิ่งมันนี่
เบิ่งหยัง
ก็ซื้อใน Shopee ป่ะ ก็หาไปเบิ่งมันแปะ
เบิ่งหยัง เออเนี่ย ไม่ยังหมดส่งมา กิน
อ่ะ ยังไม่มีการสั่งซื้ออะไรเลย
เอาแล้วมึงโอนเงินไปเลย
กำลังจัดส่ง
อืม ครับ
อืม แซ่บ ตำบักต้องยั่วๆจ้า
อืมอย่าเปิด
อืม
กินก่อนจังเปิด
อิ่มละ น้ำเพชร
กินเยก
อิ่มแล้ว เป็นบาทดิ อืม สะดืด